โอเคนะครับ ตอนนี้พ่อก็กำลังจะรับถ้วยรางวัลนะครับ นี่ตรงกลางครับ แสงแดงนู่นครับ
ถัดมานะคะคุณอันดับที่สามคุณไพโรจน์หลีหลายค่ะ
โอเคครับ
จากตำรวจท่องเที่ยวหัวหินค่ะ
นี่ พ่อก็ได้อันดับที่สองนะครับ คนแรกจะอยู่ตรงนู้นครับ
ถัดมาคุณกิติสถิตานนท์ค่ะลำดับที่สี่ เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะคะระระหว่างกลุ่มชายอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีมินิค่ะ
จะเป็นภาพรวมนะครับนี่ จะประมาณนี้นะครับ
ค่ะถ่ายรูปหมู่สลับด้านซ้ายขวานะคะ
นี่นะครับ ต่อมาก็ อันนี้จะเป็นถ้วยเอาไว้โชว์นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมีใบแล้วก็ค่อยเอาไปแลกถ้วยเอานะครับ แล้วก็มาเจอกันนะครับ
ถัดมานะคะเป็นมินิค่ะ